Matichon Podcast.
Matichon Podcast สะพานแห่งกาลเวลา ชะตากรรมของโคอาลา โดยไพรัตน์ พงษ์พานิช หลายคนคงรู้จักโคอาลา สัตว์พื้นเมืองที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลีย ในทางวิทยาศาสตร์แล้ว โคอาลาไม่ใช่หมี แต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีกระเป๋าหน้าท้องชนิดหนึ่ง แต่เพราะหน้าตารูปร่างคล้ายกับสัตว์ในตระกูลหมี ก็เลยทำให้เรียกกันผิดๆว่าหมีโคอาลา หรือหมีต้นไม้กันนั่นเอง นักสัตววิทยาถือว่าโคอาลาเป็นซากดึกดำบรรพ์มีชีวิต เพราะมีการขุดค้นพบซากฟอสซิลของโคอาลาขนาดยักษ์ อายุมากกว่า ยี่สิบ ล้านปี ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย โคอาลาจึงเป็นสัตว์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งชนิดหนึ่ง แม้แต่ชื่อของมันยังเรียกความสนใจได้ คำว่าโคอาลาเป็นคำภาษาอบอริจิน ชนพื้นเมืองดั้งเดิมของออสเตรเลีย ความหมายของคำนี้คือไม่กินน้ำ ที่คนพื้นเมืองเรียกมันเช่นนั้น เพราะโคอาลาเป็นสัตว์ที่ไม่กินน้ำเลย เนื่องจากได้รับน้ำในปริมาณที่เพียงพอ จากอาหารหลักของมันคือใบยูคาลิปตัสอยู่แล้วนั่นเอง หยิบเรื่องโคอาลามาเล่าสู่กันฟัง เพราะเพิ่งพบข่าวพิลึกชิ้นหนึ่งจากออสเตรเลีย นั่นคือ จู่ๆทางการรัฐวิกตอเรียก็ส่งมือปืนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตระเวนไล่ยิงโคอาลาในพื้นที่ป่าสงวนของวนอุทยานแห่งชาติยุกบิมกันสนุกมือ ตามรายงานข่าวระบุว่ามีโคอาลาตกตายจากคำสั่งประหารครั้งนี้ไปราวเจ็ดร้อยตัวเลยทีเดียว ก่อให้เกิดเสียงโวยวายโจมตีกันวุ่นวายขึ้นตามมา การฆ่าหมู่สัตว์น่ารักอย่างโคอาลาขนาดใหญ่ครั้งนี้มีขึ้นหลังจากเกิดไฟป่าขึ้นในพื้นที่กว่า ห้าพันห้าร้อย เฮกตาร์ของวนอุทยานแห่งนี้ ไฟป่าซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากฟ้าผ่าดังกล่าว เผาผ่านพื้นที่ป่าที่มีต้นยูคาลิปตัส หรือที่เรียกกันในท้องถิ่นว่าต้นบูกัม ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของโคอาลาอยู่ด้วยไปราวหนึ่งในสามเลยทีเดียว ข้ออ้างของทางการรัฐวิกตอเรียก็คือ บริเวณที่เกิดไฟป่ามีโคอาลาอยู่ราว สองพัน ถึง สามพัน ตัว แน่นอนมีส่วนหนึ่งเสียชีวิต มีบ้างที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวก ส่วนที่ยังเหลือรอดชีวิตมาได้ ก็ตกอยู่ในสภาพไม่มีอาหารกินเพียงพอ บรรดากลุ่มหรือองค์กรที่ออกมาโวยวายต่อต้านปฏิบัติการครั้งนี้ เห็นตรงกันว่าวิธีการเช่นนี้ออกจะเป็นการแก้ปัญหาที่ลวกๆง่ายๆไปสักหน่อย บางกลุ่มอย่างเช่น องค์กร Friends of the Earth หรือ เอฟ โอ อี สำนักงานประจำนครเมลเบิร์นชี้ให้เห็นว่าปฏิบัติการครั้งนี้นอกจากจะมีปัญหาในเชิงจริยธรรมแล้ว ยังเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในออสเตรเลีย และจะกลายเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อไปในอนาคต เอฟ โอ อี ระบุด้วยว่าการฆ่าหมู่ด้วยวิธีใช้มือปืนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไล่ยิงนั้น ทำให้ผู้สังหารไม่มีทางประเมินสภาพของเหยื่อได้ว่าอยู่ในสภาพที่ควรฆ่าหรือไม่ เช่น ไม่สามารถบอกได้ว่าโคอาลาตัวนั้นๆได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า หรือมันมีลูกติดตัวอยู่ด้วยหรือไม่ เท่ากับเป็นการฆ่าลูกโคอาลาที่ยังต้องพึ่งพาแม่อยู่ไปด้วยอย่างโหดร้ายทารุณ ผู้สันทัดกรณีในเรื่องนี้ระบุว่าการบริหารจัดการเรื่องโคอาลาของรัฐวิกตอเรียเป็นปัญหาคาราคาซังมาช้านาน เหตุผลก็เพราะจำนวนประชากรโคอาลาในรัฐนี้ขยายตัวอย่างมาก โดยเฉพาะหลังทศวรรษ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เรื่อยมา หลังเกิดปรากฏการณ์จำนวนโคอาลาหดหายไปอย่างรวดเร็วในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เรื่อยมาจนถึงราวต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ จากสาเหตุการสูญเสียพื้นที่อยู่อาศัย การเกิดโรคระบาด และถูกมนุษย์ล่าเพื่อถลกหนังของมันมาใช้ประโยชน์ การลดจำนวนลงของโคอาลาดังกล่าว ส่งผลให้เกิดโครงการรณรงค์เพาะเลี้ยงโคอาลาบนเกาะนอกชายฝั่ง แล้วนำเอาโคอาลาที่เพาะเลี้ยงได้กลับมาปล่อยในพื้นที่ธรรมชาติในแผ่นดินใหญ่ของประเทศ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาในการบริหารจัดการขึ้นตามมา เพราะเกิดการกระจุกตัวของประชากรโคอาลาที่ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นตามธรรมชาติเหล่านี้ นอกจากนั้นยังเกิดปัญหาในเชิงพันธุกรรม จากการผสมพันธุ์กันเฉพาะในกลุ่มจำกัด ขาดความหลากหลายขึ้นตามมาอีกด้วย ข้อมูลของหน่วยงานที่รับผิดชอบระบุว่า โดยข้อเท็จจริงแล้วในเวลานี้จำนวนประชากรโคอาลาในวิกตอเรียมีมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น ตัว ซึ่งถือว่ามีมากจนเกินไป สร้างปัญหาการกระจุกตัวของโคอาลาในบางพื้นที่ที่มีจำนวนโคอาลาหนาแน่นเกินไปจนไม่สามารถอยู่อย่างยั่งยืนได้ เกิดสภาพขาดแคลนอาหารและร่างกายอ่อนแอ ง่ายต่อการได้รับเชื้อโรคต่างๆอีกต่างหาก เอฟ โอ อี แย้งว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะทางรัฐวิกตอเรียไม่บริหารจัดการให้ถูกต้องเอง เอฟ โอ อี ชี้ว่าในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบ ทางการทำโครงการปลูกป่ายูคาลิปตัสในพื้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เฮกตาร์ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐ ผลที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ พื้นที่ดังกล่าวดึงดูดเอาบรรดาโคอาลาเข้ามาอยู่อาศัยมากมายมหาศาล เมื่อจำเป็นต้องโค่นป่าปลูกเหล่านี้เพื่อเคลียร์พื้นที่ตามกำหนดทุกๆ สิบสี่ ปี ก็ส่งผลให้เกิดภาวะอดอยากและเสียชีวิตของโคอาลาติดตามมา ข้อถกเถียงว่าด้วยชะตากรรมของโคอาลาในวิกตอเรียครั้งนี้ยังไม่ได้ข้อยุติ คนนอกอย่างเราๆท่านๆ ก็ได้แต่ตั้งความหวังว่าจะมีทางออกที่เหมาะสมเพื่อให้สัตว์น่ารักเหล่านี้สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้โดยสันติในไม่ช้าไม่นาน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ